เราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ Suzuki Carry นะคันที่เราใส่ กล้องบันทึกกันไปนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังนะเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้แป้นแต่มันเนี่ย มันงัดออกมาได้นะครับแต่ต้องระวังนะมันเป็นกิ๊บแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีกิ๊บล็อกข้างล็อกล่างนะครับแล้วก็เนี่ยล็อกแบบนี้เลยเนี่ยเราต้องค่อยๆดึงออกนะครับดึงออกแล้วเรามองจากด้านข้างแล้วก็ขยับขึ้นขยับลงนี่นะไม่งั้นไม่หลุดนะอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดดูก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็น คอเดียวกับ Suzuki Swift นะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไอ้แต่เนี่ยมุดลงไปถอดปลั๊กแต่ออกก่อนนะครับเพราะว่า มันลั่นตลอดนะ เดี๋ยวเจอด่าเมียพ่อเอา เบอร์17ไม่เป็นไรงี้ ฮึบ ขาเอาขาดันไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค มันมีรางแต่ไหม ไม่ได้ไม่ใช่แน่ เพราะมันไม่ใช่สไปรอนมันเป็นรางแต่ ไหนๆก็แก่แล้วนะคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคอเหมือนคออะไร แน่น เอาเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อน ไอ้โซเน็กฉีดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาค้อนมาตีนะไม่งั้นไม่หลุด อึ๊บ โอ้โหไม่หลุดเลยอะ รถใหม่นะเนี่ย ไม่ออกเลยอะไม่อยากใช้นี่ดึงอะ ใช้ดึงก็มันชอบเดี๋ยวมันจะเสียทรงกันเลยเนี่ย ฮะ คลายชิ้นนี้ออกได้ เดี๋ยวเอาสามขามาดึงดูก็ได้
ก่อนที่เราจะแกะออกนะครับเราจะต้องถอดแป้นหน้าของเขาก่อนนะจะมีน็อตไขอยู่4ตัวนะครับเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะใช้3ขาดึงนะเพราะว่าบางทีอ่ะตัวที่เราจะเอา3ขาเกี่ยวด้านล่างเนี่ยมันเข้ายากนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวพวงมาลัยเป็นรอยเพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่พวงมาลัยคืนเขานะครับแค่อยากจะรู้ว่าคอที่เรามีเนี่ยมันสามารถใส่ได้ไหมนะ ถ้าเราไม่แกะออกมาเราก็จะไม่รู้นะครับเนี่ยพอ3ขาใส่เข้าไปต้องเอาให้เข้าล็อกนะแล้วดูวิธีการดึงเนี่ย คิดว่าแครี่เนี่ยอาจจะถอดกันเองไม่ได้นะครับถ้าเป็นรถใหม่ๆนะเพราะว่าเนี่ยมันแน่นมากเลยนะดูผมใช้3ขาดึงกว่าจะหลุดนะครับ เรา3ขาดึงมันออกมาพวงมาลัยถึงจะหลุดออกมาได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าคอมันเป็นยังไงนะ อ่ะตกลงแกะออกมาแล้วนะครับ เพลาอ่ะมันเท่ากับสวิปเลย แต่ว่าสวิปมันใส่ไม่ได้เพราะว่าสวิปมันจะใช้ spiral นะเห็นไหมอันนี้มันเป็นก้านแต่ธรรมดาเห็นไหมไม่มี spiral เป็นก้านแต่เตะนะครับถ้าเราใส่สวิปลงไปเนี่ย ปัญหาแรกเลยคือแต่จะไม่ดังนะแต่ไม่ดังไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราสามารถย้ายถ้าเราจะเอาวันนี้นะถ้าจะติดวันนี้เราสามารถย้ายสายแต่ได้แต่ปัญหาที่สองก็คือไฟเลี้ยวจะไม่เตะนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวมาพายตัวเตะไฟเลี้ยวตรงนี้ เห็นไหมข้างหลังมันไม่มี
ตกลงแล้วไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้ ไปเอาคอฮอนด้ามายังไม่ได้เลยคอฮอนด้าว่าเพลาเล็กนะ เนี่ยมันใส่ไม่ได้เลย ก็เล็กไป อ่ะแล้วใส่พวงมาลัยเดิมคืนเขาก่อนครับ นี่นะ เมื่อกี้เอาออกมานี่ถึงก็ต้องใช้ไอ้นี่เลยนะ ไอ้ตัวดึงอ่ะ งั้นเอาไม่ออกนะ โคตรแน่นอ่ะ อ่ะแค่นี้ โอเคพอ ใส่ ชุดสายแต่คืนเขาครับ ลืมใส่ปลั๊กลงไปก่อน ดีแล้วนะที่เราไขกันแบบระวังระวังออกมานะ ไม่งั้นเรียบร้อยใส่คืนก็ไม่ได้อีกงานเข้าอีกทีนี้ โอเคอันนี้ก็กดลงไปเลย นี่ เรียบร้อยครับแล้วก็ไปใส่ปลั๊กแต่คืนก่อนนะ ปลั๊กแต่อยู่หน้ารถ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรารอรอบหน้านะครับถ้ามีคอมาแล้วเดี๋ยวได้เปลี่ยนนะเดี๋ยวจะมาถ่ายกันอีกรอบนึงนะ